สวัสดีครับพบกับผมเนี่ยพี่โมสดชื่นนะสวัสดีชาว TikTok ทุกท่านด้วยกันเนี่ยสวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมเนี่ยนายกฟุตบอลมาให้ห้าคู่เหมือนเดิมนั่นเองเนี่ยพร้อมกับตัวนี้อีกหนึ่งตัวเนี่ยสำหรับคู่แรกที่ผมหยิบยกขึ้นมาให้เนี่ยนั่นจะเป็นด้านเบลพรีเมียร์ลีกกันเองเนี่ยจะเป็นด้านบาราทาวเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านดิวนิเซนนั่นเองเนี่ยสำหรับคู่นี้เตะเวลาตีหนึ่งสี่ห้าทีครับนะเป็นด้านเนี่ยบาราทาวเองเนี่ยเจ้าบ้านเองนะอยู่อันดับสี่ส่วนด้านเดอะนิวเซนเองอยู่อันดับหนึ่งของตารางเนี่ยเป็นด้านเดอะนิวเซนเองนะที่เปิดกำแพงกั้นมาที่ หนึ่งจุดสองห้า นี่ครับให้ดูดีกว่าทางด้านบาราทาวเองนะครับส่วนผลงานที่เคยเจอมาเนี่ยเนี่ยเป็นด้านเดอะนิวเซนเองนี่ทำผลงานได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วผลงานนั้นตรงเนี้ยเนื้อของด้านเดอะนิวเซนจ่าฝูงเนี่ยทำผลงานได้ดีอย่างดีเยี่ยมเลยเนี่ยถ้าใจมองในเข้าวันเนี้ยเนี่ยวันนี้ของด้านเดอะนิวเซนเองวันนี้ผมเชื่อว่ามีหนึ่งประตูเนี่ยนะการันตีหนึ่งประตูแล้วไม่รู้ประตูที่สองสำหรับทางด้านเดอะนิวเซนนั่นเองนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับนะเป็นด้านเนเกอรี่นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านยาโฮดารุทัสซิมนะครับขยับมาอยู่ทางด้านบอลมาเลเซียครับหน่อยนะครับเตะเวลาสองทุ่มนะครับเป็นด้านยาโฮดารุทัสซิมนะครับนาที่หนึ่งของตารางเนี่ยนะครับเปิดกำแพงกั้นมาที่หนึ่งเออสองจุดสองห้านะครับให้ดูดีกว่าด้านเนเกลี่นะครับแต่ต้องบอกว่าในคู่นี้มันเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับนะต้องบอกว่าวันนี้ยาโฮดารุทัสซิมนะถือว่า rotation นักเตะถือว่าเยอะเหมือนกันแต่ถ้าว่าวันนี้เองเนี่ยถ้านักเตะ rotation ผมเชื่อว่าวันนี้ยาโฮดารุทัสซิมเนี่ยนะนักเตะจะเป็นตัวสำรองตัวหลักเนี่ยยาโฮดารุทัสซิมเนี่ยมันเล่นดีด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วนะครับนะจะเป็นตัวสำรองหรือว่าเป็นตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวถ้ามองวันนี้ยาโฮดารุทัสซิมเองเนี่ยการันตีสองประตูแล้วไปลุ้นประตูที่สามแน่นอนเนี่ยวันนี้ขอยืมด้านยาโฮดารุทัสซิมแล้วก็ติดกำแพงสูงมองบนไปด้วยแล้วกันนะครับเนาะเนี่ยส่วนคู่ที่สามเนี่ยเป็นด้านเนี่ยฟามังโกนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเอริโกเนี่ยพาราเนเซ่เนี่ยเป็นบอลทางด้านบราซิลเนี่ยซีรีเอเนี่ยนายเตะเวลาเจ็ดโมงครึ่งนั่นเองเนี่ยเป็นด้านฟาเมงโก้นะครับทีมอันดับสามที่เปิดกำแพงกั้นมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยให้ดูดีกว่าด้านพาราเนเซ่เนี่ยทีมอันดับเจ็ดนั่นเองเนี่ยถ้ามองวันนี้ฟาเมงโก้เองเนี่ยมันไม่เหมือนแต่ก่อนเนี่ยจะดีดีก็จริงในชั่วโมงนี้แต่มองว่าพาราเนเซ่มันก็ไม่ใช่ย่อยเนี่ยถ้ามองวันนี้เนี่ยออกไปทางที่เสมอเนี่ยวันนี้ขอยืมทางด้านพาราเนเซ่ได้เลยเนี่ยวันนี้ผมเชื่อว่าบุกมาไม่แพ้ครับเนี่ยส่วนคู่ที่สี่เนี่ยนะจะเป็นด้านเนี่ยนาซีอองนานเนี่ยนะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเซาเปาโลเนี่ยเป็นด้านอินเตอร์นาซีอองนานครับที่ยกกำแพงกั้นมาที่โปปาตากุมเนี่ยให้ดูดีนะเซาเปาโลเนี่ยวันนี้ผมเชื่อว่าบอลในเกมคู่นี้มันออกจะสูสีกันเนี่ยเชื่อว่าวันนี้เซาเปาโลเนี่ยอาจจะเยือนไปไปชนะก็ได้หรือว่ามีสิทธิ์เสมอเป็นมากสักมากกว่าวันนี้ขอยืมด้านเซาเปาโลครับไปลุ้นหูข้างหนึ่งแล้วก็ไปลุ้นหูเต็มสำหรับด้านเซาเปาโลเองเนี่ยส่วนคู่ท้ายนี่ครับนะจะเป็นด้านสกิมมาเซียนี่ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมีเยือนของด้านเบเลสนี่ครับซาลิสเองนี่ครับสำหรับคู่นี้ครับจะเป็นบอลทางด้านอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นนั่นเองนี่ครับคู่นี้เตะเวลาตีสี่ครับนะเป็นด้านกิมมาเซียที่ยกกำแพงกั้นมาที่เสมอกัน นะครับกับด้านบาริสเองเนี่ยถ้าให้มองในครับวันนี้เนี่ยผลงานมันดูสูสีกันด้วยเนี่ยถ้าใช้มองวันนี้ได้เปรียบอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างทางด้านเนี่ยกริมมาเซียเนี่ยวันนี้ขอยิงได้กริมมาเซียเล่นในบ้านตัวเองมันไม่แพ้แน่นอนครับส่วนตัวนี้ของผมนี่ค่ำวันนี้ครับขอยืมเป็นด้านเดอะนิวเซนนั่นเองเนี่ยเป็นตัวเน้นในค่ำคืนนี้ในของพี่โมสดชื่นนั่นเองเนี่ยเนาะเนี่ยชอบก็จัดเนี่ยไม่ชอบก็ส่วนสำหรับตัวนี้พี่โมได้เลยเนี่ยถ้าใครอยู่ในครอบครัวจะรู้ว่าเมื่อคืนเนี้ยเนี่ยตัวเน้นสองตัวแตกแล้วก็ได้ชุดโครงการเสกก็แตกอีกเนี่ยสำหรับใครที่อยากได้แบบเนี้ยเนี่ยอยากจะลองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยฝากด้วยกันเนี่ยไปที่ช่อง TikTok ครับนับมีรายละเอียดที่ไว้ที่หน้าช่องไว้แล้วเนี่ยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ